ด่วนๆจ้าด่วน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 นิทานนิคานนะคะกรรมติดจรวดนะคะ เจ้ากระเทยแงะนะคะ โดนอัยการสั่งฟ้องค่ะนะคะพรุ่งนี้นะคะจำเลยต้องหาเงินไปประกันตัวนะคะ คดีที่หมิ่นประมาทละเมิดคุกคามชาวบ้านนะ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะอ้าวที่เคยไปคุกคามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤาษีพระเจ้าที่ตกเป็นจำเลยของแพะนะคะ และตอนนี้นะคะนิทานเรื่องนี้มีภาค2แล้วค่ะนะคะภาค3อยู่กับนูนอยู่กับป้าอึ่งนะคะก็โดนประทับรับฟ้องไปแล้ว3คดีรัวๆงานนี้นะคะเดี้ยงแล้วค่ะว่าทำไมตอนนี้ถึงเร่งนะคะเร่งหาเงินนะคะทำตัวเหมือนคนดีไม่กล้าออกมาค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะถ้าเงินไม่พอนะคะ FC ก็ระวังกระเป๋าเงินของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเงินไม่พอ ฉันจะไปประกันตัวอย่างไง แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ FC รอชมนะคะ ทีมคุณตาทีมป้าทีมหลวงพ่อนะคะ ก็จะพากันไปนะคะ ไปเขียนค่าสินไหมตามที่ท่านทีมทางสำนักงานอัยการนะคะ มีหนังสือแจ้งมาว่าให้โจทย์นะคะ ไปเขียน 44/1 นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ท่านอัยการจะสั่งฟ้องจำเลยนะคะ อันนี้คือนิทานนะคะ นิทานที่แบบว่าใครฟังแล้วก็ขนหัวลุกว่าเวรกรรมมันช่างหนักเหลือเกิน เพราะว่าทำผิดรัวๆห่างกันนิดเดียวนะนิทานเรื่องนี้นะคะจำเลยนะคะ ปีนี้ไม่น่าจะรอดนะคะ เพราะอะไรพฤติกรรมทำผิดซ้ำๆ และคราวที่แล้วก็รอลง 50,000 5 ปีพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดจำเลยรีบรับสารภาพยังไง วันนี้สำนักงานอัยการก็เลยบอกว่าวันนี้ให้พานะคะ โจทย์มาเขียนค่าสินไหม 44/1 เพราะพรุ่งนี้จะต้องยื่นส่งตัวไปอัยการนะคะ ไม่มีการเลื่อนนะคะ โจทย์ต้องรีบมาทำหน้าที่เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เลยลงคลิปแจ้งกันว่า เดี๋ยวโจทย์ก็กำลังรอนะคะ รอ รับนะคะข้ามากับพระอีกแล้วนะคะ ไปเป็นขวัญและกำลังใจให้กันเพราะโดนกลั่นแกล้งคุกคามนะคะ มาทั้งปีวะและมาปีนี้นะคะข่าวดีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นว่าทำไมตอนนี้ให้แม่นางนะคะผีทะเลนะคะ ออกมาน้องอูดน้องอูดน้องอูดมาดูอะไรนี่จ้ะน้องอูดมาดูนิทานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะป้าปอยจะไลฟ์สดเล่านิทานไปแล้วก็พาโจทย์ไปเขียน ค่าสินไหมของจำเลยคนหนึ่งนะที่ท่านอัยการสั่งฟ้องดิ้นไงก็ไม่หลุดค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่นั่งไลฟ์นั่งด่านะเป็นภาพเคลื่อนไหวชัดเจนนะคะ ให้ทนายเทวดายังไงก็ไม่ชนะหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เดี้ยงค่ะเดี้ยงตอนนี้ FC กระเป๋าหนักแน่มาฟังความจริงจากช่องป้าอึ่งเล่านิทานนะคะโอ้ยนี่คือมึงได้รับ หนังสือนะคะ ก็เลยต้องเร่งค่ะไม่งั้นไปแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่บอกติดเที่ยงไปถึงนู่นก็นั่นแหละทันอยู่ทันอยู่เพราะแค่เซ็นชื่อจะพิมพ์รอเลยนะคะ การเรียกค่าสินมา พิมพ์แล้วก็ไปเซ็นปุ๊บไปยื่นไว้ที่ศาลเลยพรุ่งนี้ก็ปล่อยให้เขาประกันตัวไปนะคะ เรายื่น 44/1 เข้าไปแล้วไม่มีไก่เกลี่ยนะคะ FC อ้าวปรบมือนะคะ เตรียมให้หัวใจรัวๆนะคะ ใครจะช่วยค่าน้ำมันตาป้าก็อย่าลืมเด้อนะใครจะช่วยถวาย ภัตตาหารเพลพระก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดไปดูนะคะ โยนสติ๊กเกอร์ หรือว่าอยากทำบุญก็เชิญนะคะ หรือว่าสนับสนุนนะคะ นักเล่านิทานตัวยง แล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลพระเจ้า ช่วยให้พระชาวบ้านปลอดภัยและขึ้นมาเป็นโจทก์ล้วนๆนะคะ และไอ้ที่บอกว่าฟ้องเท็จเบิกความเท็จรอชมนะคะ FC พวกมันนะ อีสันตติเสียมก็ตอหลดตอแหลไป แต่ของจริงนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ รอชมเที่ยงนี้นะคะ ของจริงนะคะ ป้าปอยจะพาชาวบ้านไป ซึ่งเป็นโจทก์ตามที่อัยการท่านสั่งฟ้องแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ ตอนนี้ก็แต่งตัวรอตากับป้าก่อนค่ะ เดี๋ยวล้อจะหมุนประมาณนี้ค่ะ 11 โมงนะคะ แล้วไลฟ์สดไปเรื่อยๆ เราจะพาไปกินแจ่วฮ้อนที่กาฬสินธุ์กันค่ะ ใครยังจำได้ไหม นี่ใครอยากรู้ความจริงเข้ามาดูช่องป้าปอยนะคะ เจ๊อึ่งศรีนักเล่านิทานนะคะ ทั้งหมดนี้คือนิทานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูซิ จะพาตากับป้าไปทำอะไรที่ไหนเนาะ มันช่างคล้ายกับนิทานเหลือเกิน แล้วใครจำหลวงพ่อได้นะคะ หลวงพ่อเป็นโจทก์เก่า <coughs> นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หูตามืดยังไม่สว่างมาดูซะหลักฐานความจริงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปเมืองน้ำเค็มกัน เมืองน้ำดำนะคะ ไปกินแจ่วฮ้อนที่กาฬสินธุ์กันค่ะ อย่ากระพริบตานะคะ กดติดตามป้าหยาดสกลนคร ป้าหยาดแชนแนลไว้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดี